ยา เลือนลาลับสู่ขนานน้ำนานนานปี นาริมฝั่ง มหานาทีพารถเปรี ลำรีรำไหล สำเนียงน้องรับรองว่าโอโอกำมา แต่ปางไหนอยู่ลับลาและก็มาพลัดพลาดไป แม่พวงมาลัยกุมบุราเคยถนอมหอมระรื่นจากไปเป็นอื่น เสียแล้วนะเมรีหมดว่าหรือต้องมานั่งโศกับฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุ่ง เอ่ย เป็นนารีทุบอกโชคดีปากรำร้องว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามอง รักหลุดลอยละลอง ลอยไป จบละ